ถึงช่วง ASEAN Journal ค่ะ คุณพัฒน์จินตนกุลนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้จะพาไปชิมกาแฟนะคะของดาวคอฟฟี่หรือว่ากาแฟดาวค่ะ กาแฟเบอร์หนึ่งของประเทศลาวเลยนะคะ แล้วก็จะบุกไปถึงไร่เลยค่ะ แล้วก็จะพาไปฟังมุมมองนะคะของคุณ Dao-Heuang ฤทธิ์ดังค่ะ เจ้าของธุรกิจนี้นะคะ ถึงความรักที่มีต่อกาแฟ แล้วก็การรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนนั้น จะทำให้ธุรกิจของเธอนั้นได้รับผลกระทบ หรือว่าต้องปรับตัวอย่างไร ไปติดตามได้ในช่วง ASEAN Journal ค่ะ
กาแฟแซ่บก็ญ้อนว่าเรารักกาแฟ
อืมจ้ะ
เอาใจใส่ เราเหมือนเฮ็ดกับข้าวหั้นแหละ
จ้ะ
อยากซื้อปลาซื้อซี้นดีแซ่บก็มันก็ เราทำอาหารมันก็อร่อย
อื
ก็บ่มีหยัง
ม
ก็บ่มีหยังยาก
อยู่ที่ใจรัก
ใจรักคัก จิตใจอยากเฮ็ดดี กำไรบ่ทันว่า
อืม ตอนนั้นบ่สนใจกำไร
บ่สนใจกำไรเฮ็ดดีก่อน
นี่คือแนวความคิดของคุณ Dao-Heuang หรือดาวเรืองฤทธิ์ดัง ผู้ขับเคลื่อนให้ธุรกิจกาแฟดาว หรือดาวคอฟฟี่ ให้เป็นที่รู้จักกันในหลายประเทศ ซึ่งกาแฟดาวไม่เพียงแต่ผลิดอกออกผลอย่างงดงามในบ้านเกิดเท่านั้น แต่ขีดความสามารถก็หาได้ด้อยกว่าเมล็ดพันธุ์กาแฟจากมุมอื่นๆของโลกไม่ และที่น่าสนใจก็คือ กาแฟดาวของลาวก้าวไกลอย่างมาก ถึงแม้พื้นที่เพาะปลูกจะน้อยกว่าประเทศอื่นๆ แต่ก็มีจุดเด่น เพราะกาแฟดาวจากที่ราบสูงโบลาเวน เมืองปากซอง ในแขวงจำปาสักทางตอนใต้ของลาว ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การปลูกกาแฟมากที่สุดในโลก เนื่องจากปัจจัยที่เหมาะสมหลาย ๆ อย่าง ทั้งสภาพภูมิประเทศที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,200 เมตร สภาพภูมิอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี และสภาพดินที่ปลูกก็เป็นดินภูเขาไฟ ซึ่งมีแร่ธาตุที่เหมาะสมต่อการปลูกกาแฟ อีกทั้งดาวคอฟฟี่ยังติดอันดับ 1 ใน 3 ของกาแฟที่ส่งเข้าประกวดจากทั่วโลก ด้วยการบริหารธุรกิจของคุณดาวเรือง ในแนวความคิดที่ว่า เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ
ก็เสียกันหลาย ถูกเขาต้มกันหลาย
บ่คะ
ไปซื้อของนี่ยาก
บ่ท้อเลยบ่
บ่ท้อ
บ่ท้อเลย
เสียแล้วแล้วไปบ่ท้อตั้งใจอยากเฮ็ดกาแฟให้มันได้
อืม
ก็เลยเสียตัวนี้ไปหาตัวอื่น
โอ้โอ้แม่ใจแข็งเข้มแข็งคักเนาะ
ใจแข็งถูกแหละ
อืมบ่ย้านบ่หยัง
บ่ ก็เฮ็ดเทื่ออันเทื่อละน้อยขึ้นไป
จ้ะ
บ่ได้คิดดอกเฮ็ดใหญ่
อืม
คิดเฮ็ดน้อยเข้มแข็งแล้วแล้วต่อขึ้นแต่ละก้าว
อืมจ้ะ
ก็เลยบ่เมื่อย
คุยกับคุณดาวเรืองแล้ว ดิฉันจึงต้องขอลองจิบกาแฟดาวค่ะว่า รสชาติจะคล้ายกาแฟในบ้านเราบ้างหรือเปล่า แม้ขนาดไม่ใช่คอกาแฟ แต่กลิ่นหอม นุ่ม ลึก ยังอบอวลอยู่ในปากมากทีเดียวค่ะ จากนั้นดิฉันจึงขออนุญาตคุณดาวเรืองเข้าไปที่ไร่กาแฟและโรงงานของกาแฟดาวด้วย
และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ไร่กาแฟของคุณดาวเรืองแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะช่วงเดือน 5 ตอนนี้นะคะเมล็ดพันธุ์กาแฟค่ะ ยังคงเป็นเพียงผลสีเขียวๆอยู่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าต้องรอให้กลายเป็นผลเชอรี่ ซึ่งเป็นสีแดงเข้มก่อนนะคะ จึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ และกว่าจะถึงวันนั้นนะคะ ต้องใช้เวลาอีกราวๆ3 เดือนด้วยกัน นั่นก็คือช่วงเดือน 9 นะคะ จึงจะสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์กาแฟนี้ได้นะคะ และหลังจากนั้นเขาก็จะเก็บเกี่ยวไปจนถึงช่วงเดือน 12 หรือว่าเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะใช้เวลาราวๆ 4 เดือนด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นเช่นนี้ไปทุกๆปีค่ะ
คุณดาวเรืองบอกว่าไร่กาแฟดาวจะเน้นการพึ่งพิงธรรมชาติเป็นหลัก อย่างการที่ต้นกาแฟไม่ชอบแดดแรงๆ การกางร่มให้ต้นกาแฟในไร่ดาวแห่งนี้ จึงเลือกที่จะใช้ต้นขี้เหล็กเป็นที่บังแดด โดยไม่ใช้มุ้งกางเหมือนไร่อื่นๆ เพราะต้นขี้เหล็กมีใบเล็กที่สามารถปล่อยแสงแดดให้กับต้นกาแฟได้อย่างเพียงพอ อีกทั้งเป็นต้นไม้ที่ไม่มีผล จึงไม่แย่งสารอาหารในดินจากต้นกาแฟ นอกจากนี้ใบที่ร่วงหล่นลงก็ยังให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์อีกด้วย ส่วนเมล็ดกาแฟตอนที่ไปดูนั้นยังเก็บไม่ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ยังไม่เป็นผลเชอรี่หรือผลสีแดง แต่กว่าจะเก็บได้ก็เดือน 9 นู่นเลยล่ะค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็มายืนอยู่บริเวณหน้าโรงงานกาแฟดาวเรืองนะคะซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะมีรถที่ขนกาแฟจากไร่ของชาวบ้านแต่ละไร่นะคะมาเพื่อนำมาขายให้กับโรงงานแห่งนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะนำมาขายให้กับทางโรงงานได้ พวกเขาก็จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นก่อน นั่นก็คือจะนำเมล็ดกาแฟดิบนั้นมาขัดสี จากนั้นนะคะก็จะนำมาตรวจวัดความชื้นค่ะว่ามีความชื้นพอเหมาะพอเจาะหรือเปล่านะคะ ซึ่งความชื้นที่ควรจะวัดได้นั่นก็คือประมาณ 12 เท่านั้น แต่หากว่าเมล็ดกาแฟของใครนะคะที่มีความชื้นสูงกว่า 12 ก็จะถูกตัดลดราคาตามความชื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องแยกเมล็ดพันธุ์กาแฟของชนิดอาราบิก้านะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเมล็ดพันธุ์กาแฟที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคัดแยกมาเป็นเมล็ดพันธุ์ตัวผู้ซึ่งให้ความเข้มข้นมากกว่านะคะ แล้วก็มีไซส์ที่สมบูรณ์มากๆ ก็คือไซส์ใหญ่ที่สุด 18 นั่นเอง ถ้าหากว่านำเมล็ดพันธุ์ตัวผู้ไซส์ 18 นี้ไปขายจะตกประมาณ 1 ตันก็จะอยู่ที่ราวๆ 6,500 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ
และที่นี่เขาก็เน้นเรื่องของการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ที่เข้มงวดอย่างมาก จะไม่ยอมให้เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ปะปนอยู่ด้วย และยังแยกออกเป็นหลายเกรด หลายขนาด และหลายราคาค่ะ ส่วนลูกค้ารายใหญ่ก็คือประเทศญี่ปุ่น ที่คุณดาวเรืองแอบกระซิบมาว่าผลิตได้มากขนาดไหน ญี่ปุ่นเขาเหมาไปเกือบหมดเลยค่ะ แต่ทำธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ ข่าวคราวที่ว่าจะเข้าตลาดหุ้น กลายเป็นธุรกิจเอกชนแห่งแรกของลาว ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์นั้นจริงหรือเปล่า คุณดาวเรืองก็ไขข้อข้องใจให้เราได้ฟังกันค่ะ
แต่ทำเฮ็ดโรงงานทำอิฐนี่เห็นมันใหญ่แล้วเห็นออกเงินหลายแล้วกลัว
จ้ะ เออ
โอ้ยเฮ็ดแนวใดก็อย่าให้เข้าตลาดหุ้นเพื่อช่วยบัดนี้ เฮ็ดเดี๋ยวนี้สร้างแล้วโรงงาน
จ้ะ
มาแนมเห็นนี่เซากว่าแล้ว
เศร้าละ
เซากว่าแล้วเดี๋ยวนี้ ผลิตออกมาแล้ว
มั่นคงแล้ว
ผลิตออกมาบ่ทันมั่นคงผลิตออกเฮ็ดสินค้า เห็นผลิตภัณฑ์เฮาออกมาแล้วเดี๋ยวนี้บ่กลัวบ่ทันคิดจะเข้าอีก
อืม
<laughs> คิดว่าให้มัน คิดให้มันเข้มแข็งจัก2 ปี 3 ปี
อืมจั่งค่อยว่าอีกที
แล้วจังคิดจังค่อยว่ากัน
อืมจ้ะ
ศักยภาพในการทำธุรกิจของกาแฟดาว ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ได้น้อยหน้าธุรกิจระดับแนวหน้าในหลายๆชาติสมาชิกอาเซียนเลย แต่คุณดาวเรืองก็บอกค่ะว่า หากจะรวมเป็นประชาคมเดียวกันนั้น การเตรียมความพร้อมของภาคธุรกิจอย่างเดียวก็คงจะไม่พอ แต่จะดีที่สุดหากภาครัฐบาลให้การส่งเสริม อุ้มชู และช่วยเหลือ เพื่อให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆ ทั้งในและนอกอาเซียนได้ด้วย
ตั้งแต่แม่เฮ็ดกาแฟสดมาเนี่ยคนลาวเขานิยมบริโภคกาแฟสดหลายขึ้นบ่คะแม่
หลายขึ้นเดี๋ยวนี้เขากินหลายขึ้น
หลายขึ้น บ่คะ
ทั้งมีงานใดเฮาก็ไปเสิร์ฟฟรีเด้
บ่
มีงานมีบุญมีหยังเฮาก็อยู่วัดอยู่วาเฮาก็ไปเสิร์ฟให้คนกินคนลาวกินเดี๋ยวนี้เขากิน
อืม
หลายคนแหละเดี๋ยวนี้เขาหูกาแฟสดหลายแหละ
อืม อืม
เขาบ่อยากกินพื้นตัวพื้นเมืองหลายเขา
บ่คะ
เศร้า
เศร้าแหละ
ยังเหลือบ่หลาย
อืมก็หันมากินกาแฟสดแทน
หันมาก็
แม่
ภูมิใจตัวนี้แหละเฮ็ดให้คนลาวเฮาเห็นว่ากาแฟลาวอยู่ลาวเฮามีดีเป็นหยังบ่กินนั่นน่ะ
ธุรกิจหลักของเครือดาวเรืองคือกาแฟดาว แต่ในลาว เครือดาวเรืองยังดำเนินธุรกิจต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งบางคนถึงกับเปรียบดาวเรืองว่าเป็น CP แห่งสปป.ลาว แต่หากกล่าวถึงเฉพาะกิจการกาแฟแล้ว ตอนนี้ได้กลายเป็นที่สนใจของทั้งคนไทยและในระดับนานาชาติ ด้วยฝีมือของนักธุรกิจสาวชาวลาวเชื้อสายเวียดนาม ดาวเรืองลิดดัง ที่เริ่มต้นจากศูนย์ จนกลายมาเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีแนวหน้าของลาวนั่นเองค่ะ